เทรนด์ใหม่ที่ผมบอกครับ เมื่อปี 06 เมื่อปี 06 นะครับ คนจะ เลือกซื้อคอนโดเพราะว่าอยู่อาศัยเองเป็นส่วนใหญ่ นี่คือก้อนนี้นะครับ อยู่อาศัยเองนะปี 06 เท่ากับปีอะไรเอ่ย ย้อนไปสักประมาณ 7 ปีได้ไหม นะฮะปีประมาณปี 50 49 50 นะครับ คนซื้อคอนโดเพราะอยู่เอง แล้วก็ลงทุนประมาณ 20% เนี่ยครับ ภาพมันจะล้อกันนะ อันนี้ภาษาอังกฤษ อันนี้ภาษาไทย ปี 06 ถึง 11 ครับ ก็อยู่เองประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ลงทุน ลงทุนแปลว่าซื้อมาแล้วก็ให้เช่าหรือขายต่อ แล้วที่สำคัญมีไอ้ spectator เนี่ย มันพูดซะสวยเลยนะ แปลว่าพวกขายใบจอง <laughs> อย่างผมเป็นต้น ที่ผมโดนจำได้ไหม <laughs> 70,000 ช้าไป10 นาทีเสียเงินไป 70,000 เนี่ย spectator นะครับ แต่ยุคนี้ครับ 1213 เทรนด์มันเปลี่ยนครับ มันอยู่เองประมาณสัก 40% แล้วก็ investor สักประมาณ 20% นะครับ ส่วน spectator เริ่มน้อยลงแล้ว เพราะตอนนี้คนก็ไม่ขายใบจองแข่งกันละ ราคามันตกแล้ว แต่เทรนด์ใหม่ที่มานะครับ ซึ่งผมจะโฟกัสก็คืออยู่เองแล้วลงทุนด้วย เทรนด์นี้น่าสนใจ แล้วที่สำคัญไม่เสี่ยง เพราะอย่างน้อยถ้าขายไม่ได้เราได้อยู่ เราได้ใช้อะเหมือนซื้อของมาใช้ก่อน ใช้จนอิ่มเอมแล้ว ถ้าเป็นรถเวลาใช้แล้วเราขายต่อ ราคาตกไหมครับ ตกมากถูกไหม แต่คอนโดอยู่จนเต็มที่เลย ขายต่อคุณได้กำไรดีไม่ดี มากกว่าที่คุณซื้ออีกอะ ซื้อมาล้านหนึ่งขายต่อ2 ล้านอะ อยู่ฟรีแถมมีเงินเก็บ แต่ ต้องเลือกเป็น เพราะจำได้ไหมครับ